นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องตอนนี้อายุ 40 ปีแล้วแต่ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองไม่ได้มีคนมาปรึกษาว่าเลือกทำอะไรดีตอนนี้เราอายุ 40 ปีแล้วไม่ค่อยมีอิสรภาพในชีวิตเลยตั้งแต่เด็กครอบครัวและพ่อแม่ดูแลเรามาตลอดไม่สามารถเลือกอะไรให้กับตัวเองได้ทั้งหมดเราชอบทำอาหารและหาความรู้แต่พ่อแม่อยากให้ทำไร่ทำสวนซึ่งเราไม่ชอบเลยและเราก็ไม่ได้ทำสิ่งนั้นตอนนี้เรามีความคิดจะหนีไปหางานทำโดยทิ้งทุกอย่างทั้งหมดแต่ก็ยังคิดมากและกังวลเรื่องพ่อกับแม่ที่เป็นห่วงเรามากแต่เราก็อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองที่สร้างอนาคตให้กับตัวเองพร้อมกับหาเงินใช้เองแม้ว่าจะลำบากก็ตามเราจะตัดสินใจทางไหนดีถ้าเกิดสมมติเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของผมเองผมกล้าตอบได้เลยว่าผมจะเลือกทางที่ผมเชื่อมั่นว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดผมใช้ชีวิตตามหลักเหตุและผลมากกว่าใช้อารมณ์นั่นหมายความว่าบางครั้งเนี่ยเราจะต้องสูญเสียบางอย่างเสียสละบางสิ่งเพื่อบางสิ่งเสมอคือมันไม่ได้หมายความว่าเราทำสิ่งนี้เพราะว่าเราตามใจตัวเองเพียงแต่ว่าเราทำสิ่งนี้เพราะเราเชื่อมั่นเราศรัทธาว่าทางนี้มันเป็นทางที่เราเชื่อจริงๆมันเป็นทางที่เราอยากที่จะต้องให้มันเป็นไปหรือหมุดหมายเอาไว้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยการที่ทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยผมมีความเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบมันอาจจะเป็นด้วยของยุคสมัยอาจจะเป็นด้วยเรื่องของวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่ผมเชื่อว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตามอย่างเช่นทำอาหารและหาความรู้มันก็ยังพอให้ทำไร่ทำสวนได้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้มีความคิดที่ชัดเจนหรือเป้าหมายที่มันผิดแผกจากสิ่งที่เราเป็นณวันนี้มากเราก็ยังสามารถที่ทำไปได้อยู่มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ย้ายออกจากครอบครัวนี้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันจะมีผลต่อเนื่องไปยังอนาคตผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าบางครั้งชีวิตก็เหวี่ยงบททดสอบให้เราตอนช่วงวัย 40 ปีนั่นหมายความว่าก่อนหน้าที่จะถึงจุดจุดหนึ่งมันไม่ทำให้เรารู้สึกร้อนรนถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกร้อนรนกับสิ่งที่เราเกิดขึ้นในณวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความคิดและจิตใจขอให้เราตั้งสติดีๆและเราก็ค่อยๆถามตัวเองว่ามันคือเวลาที่เราพร้อมจริงๆหรือเปล่าเขาพร้อมนี้ไม่ได้อยู่ที่ช่วงวัยมันอยู่ที่ใจของเราเองทั้งนั้นเลย 100% อยู่ที่ใจของเราไม่ได้อยู่ที่พ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่อาจจะไม่สนับสนุนเราเราก็ต้องไปท่ามกลางความโดดเดี่ยวและเดียวดายสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราเลือกทางนี้จริงๆหรือเปล่าหรือเราก็แค่ต้องการให้คนสนับสนุนหรือคน support เราอยู่ดีบางครั้งพ่อแม่เราไม่ได้ยื่นบททดสอบให้เราแบบง่ายดายเขาไม่สนับสนุนเราเพราะว่าเขาอาจจะไม่เชื่อสิ่งที่เราเลือกและเขาอาจจะไม่สนับสนุนเราเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่เห็นความสามารถของตัวตนเราจริงๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราเรียนรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและผลขอให้เราค่อยๆทำเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราอยู่กับบ้านทั้งชีวิตในเบื้องลึกแล้วเราก็มักจะกังวลและหวาดกลัวว่าการเผชิญหน้ากับอุปสรรคจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบใดกันแน่ อย่างตัวผมเองในณวันนี้ผมก็ยังอยู่ครอบครัวที่ให้กำเนิดผมมาไม่ว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าผมก็มีความคิดที่อยากออกไปอยู่คนเดียวเหมือนกันแต่แล้วมันก็มีอุปสรรคมากมายหลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยหรือว่าเขาอาจจะมองว่ารอมีแฟนก่อนหรือว่ารอแต่งงานก่อนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่ผมเองก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนักเพราะว่าบางครั้งชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้องอิงอาศัยอะไรมากขนาดนั้นถ้าเราพอมีเงินมีฐานะเรามีโอกาสเราก็แค่ไป แล้วเราจะได้ไปหาสิ่งที่มันเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้นแต่แล้วผมกำลังจะสื่อว่าทุกๆครั้งเวลาเราเลือกทางเดินอะไรก็ตามขอให้เราเชื่อมั่นมากกว่าว่าเราจะเดินไปทางนี้เพราะว่าสิ่งใด อย่าทำเป็นเพียงเพราะว่าเราอึดอัดเราเบื่อหรือว่าเราไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็นอยู่เพราะถ้าเกิดสมมติเราไม่ชอบในวันนี้ในอนาคตเราก็จะมีเหตุผลที่ไม่ชอบอยู่ดีขอให้เราเลือกในสิ่งที่เราเลือกเดินเนี่ยด้วยความเชื่อมั่นและตั้งใจมันเป็นเป้าหมายของเราในแง่มุมใดเราเรียนรู้จากสิ่งนี้เพราะว่าอะไรเหมือนกับว่าเรา ค่อยๆถามตัวเองมากขึ้นว่าการที่เราจะไปตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติมันมีปัญหาเราพอที่จะกลับมาได้ไหมถ้ากลับมาไม่ได้เราจะทำอย่างไรถ้าเกิดสมมติมันไปแล้วมันไม่ดีนี่กลยุทธ์นี่คือการที่เราต้องประเมินตลอดเวลาอย่าเผลอเด็ดขาดเพราะว่าเราต้องตั้งใจจริงๆว่าเราจะต้องไปทางนี้แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่งการโทษพ่อแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พอที่จะรับได้แต่การโทษสิ่งอื่นแล้วไม่ยอมโทษตัวเองเลยอาจจะเป็นสิ่งที่อันตรายต่อการตัดสินใจเสมอในแง่มุมนี้ผมกำลังอธิบายว่าบางครั้งพ่อแม่เราที่เขาไม่ปล่อยเราอาจจะมีเหตุผลบางอย่างแน่นอนมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยการให้เราโทษตัวเองไม่ได้หมายความว่าให้เราก่นด่าตัวเองตลอดเวลาเพียงแต่ว่าให้เรามองที่ตัวเองว่าอาจจะเป็นที่ตัวเราก็ได้นะบางทีเราจะเป็นเด็กที่ไม่มีความคิดแบบมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนหรือตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็เป็นคนที่ดูหาเงินไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ได้มีวิสัยทัศน์อะไรกว้างไกลหรืออะไรก็ตามแต่ที่พ่อแม่อาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราเป็นแต่ผมยังเชื่อเสมอว่าถ้าเกิดสมมติเราต้องการออกจริงๆคำปรึกษานี้จะไม่เกิดขึ้นคนที่ออกจากบ้านเขาจะไม่มาปรึกษาว่าออกไปแล้วจะเป็นอย่างไรเพราะทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าถ้าเกิดออกไป มันก็ต้องเป็นอุปสรรคอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่ามันจะต้องดีขึ้นมากกว่าแย่ลงแต่บางครั้งการที่เราให้คำแนะนำไปในเรื่องการเราจะออกจากบ้านในณวันนี้ไม่ใช่เหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอเพราะหนึ่งเราอายุ40แล้วเราไม่ใช่เด็กๆการออกจากบ้านในครั้งนี้มันเป็นในเรื่องของอุปสรรคมากกว่าในสิ่งที่เราจะเจอความท้าทายหรือว่าความตื่นเต้นในสิ่งที่เราออกไป รูปแบบการตัดสินใจของเราจะแบ่งเป็น2รูปแบบคือเหตุการณ์ใหญ่กับเหตุการณ์รองซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้จะมีความสำคัญลดหลั่นกันไป ถ้าเรามองให้ดีๆนั่นก็คือนี่คือ major event เหตุการณ์ใหญ่เราไม่ควรจะปรึกษาใครสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเน้นย้ำกับตัวเองบ่อยครั้งว่าเราทุกคนควรจะตัดสินใจ major event ด้วยตัวของเราเองทุกคนไม่ควรจะปรึกษาหารือใครเลยแม้กระทั่งต่อให้เราปรึกษากับผู้รู้ผู้ที่มีความสามารถต่างๆนานาก็เพียงเพราะว่าผมไม่มีความคิดว่าการที่เราจะปรึกษาในการตัดสินใจของชีวิตของตัวเราเองเนี่ยในระดับมหภาคเป็นสิ่งที่สมควรถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรึกษาแบบนี้บ่อยๆนั่นหมายความว่าการที่เราตัดสินใจเหตุการณ์รองหรือ minor event เนี่ยเราจะไม่มีน้ำหนักเลยเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเราไม่มีความมุ่งมั่นและปรารถนาในสิ่งต่างๆของชีวิตเลยนั่นจึงเป็นเหตุผลว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ถ้าเกิดสมมติเรากำลังตัดสินใจออกไปอยู่คนเดียวทำงานเองหาเงินด้วยตัวของเราเองแต่เรามีความคิดที่ไม่รู้จะตัดสินใจทางไหนดีนี่ยังเป็นเหตุผลว่าเราต้องตั้งใจจริงๆถ้าเกิดสมมติเสียงเรียกของจิตวิญญาณเรามันบอกและย้ำเตือนเราเราแค่เชื่อมั่นมันและเดินทางสิ่งที่เราเชื่อนี่คือสิ่งที่เราต้องเด็ดขาดกับตัวเองและต้องตัดสินใจเลยทันทีห้ามลังเลเด็ดขาดสุดท้ายนี้ทั้งนี้ถ้าเราตัดสินใจต่อเหตุการณ์ใหญ่แล้วเราไม่มั่นใจแสดงว่าเราไม่แม่นกับการตัดสินใจกับเหตุการณ์รองเลยเราจำเป็นจะต้องฝึกฝนกับการตัดสินใจอยู่เป็นประจำผมเชื่อว่าคำปรึกษานี้มันสะท้อนแง่มุมของจิตใจมากกว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแล้วการที่เราจะปรับตัวให้เข้ากับอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นก็แค่เพียงเรียนรู้ที่จะเข้าใจมันฝึกฝนในการตัดสินใจในเหตุการณ์รองบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นวันนี้อยากกินอะไรวันนี้อยากทำอะไรดีวันนี้อ่านหนังสือเลยดีไหมหรือว่าเราลองทำอาหารเองดู เราจะมีปัญหาคนในบ้านนิดนึงแต่เรามีพื้นที่มากขึ้นนี่เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องค่อยๆเรียนรู้ในชีวิตประจำวันอย่าเพิ่งตัดสินอะไรอย่างเร่งด่วนค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาการที่เรามีอายุเยอะแล้วมันก็ทำให้เรากลัวที่จะเจอกับปัญหาเหมือนกันอีกแง่มุมหนึ่งและแง่มุมหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ถ้าวันนี้มีโอกาสออกผมก็แนะนำให้เราลองไปอยู่ที่อื่นดูก่อนอาจจะเช่าอยู่หรืออะไรอยู่ก็ได้เพื่อให้เราเรียนรู้ว่าเราชอบกับการอยู่คนเดียวจริงๆไหมหรือว่าเราติดอยู่กับครอบครัว โดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราเรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลของมันเสมอโชคชะตานี้กำลังหมุนวนเวียนไปแล้วมันก็กำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ส่วนตัวของเราก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเราเองทำดีให้ได้มากที่สุดดูแลพ่อแม่ของเราให้ดีที่สุดวันหนึ่งแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราอยากออกมันเป็นเพราะอะไรเราตั้งใจจะออกไปหรือเราแค่เบื่อหน่ายสิ่งที่เราอยู่ในณวันนี้แยกให้ออกแล้ววันหนึ่งเราจะพบเจอว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ